สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนขนาด.22 LR นะครับกระบอกที่เห็นอยู่เนี่ยเอามาพูดคุยแล้วก็ทำรีวิวกันนะจุดเด่นหลักๆนะครับของปืนที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของคะแนนตัวปืนประหยัดมากๆนะครับที่ว่าประหยัดเนี่ย เจ้าตัวคะแนนเนี่ยอยู่ไม่ถึง 20K 20K ก็คือไม่เกิน 20,000 บาทนะเจ้าปืนที่เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปืนที่ราคาแบบประหยัดมากๆแบบเนี้ยถ้าเผื่อว่าบางช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยมันหมุนเวียนเข้ามานะผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเราสามารถจะตัดสินใจจับเขาไว้ได้หรือเปล่ามันดีหรือเปล่านั่นเองนะครับวันนี้ก็จะพูดให้ฟังกัน อาวุธปืนที่เห็นอยู่นะครับถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามันคือปืนอะไร นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเป็นรีวิวคร่าวๆก่อน ทางด้านซ้ายของตัวปืนนะดูชัดๆนะครับ อันนี้คือปืนยาวขนาด.22 LR นะครับที่คะแนนประหยัดมากๆไม่ถึง 20K นะครับทางด้านขวาของตัวปืน ลองดูนะ อาจจะเดาไม่ได้นะครับหรือบางคนก็อาจจะเดาได้ว่าปืนที่เห็นอยู่นี้คือปืนยี่ห้ออะไร เฉลยนะครับมันคือปืน Rock Island Armory G22 จากประเทศฟิลิปปินส์ นะครับตัวปืนเนี่ยผมจับเข้ามานะครับอยู่ในช่วงของปี 2561 นะครับใบป.4 ระบุตรงนั้นนะครับ 2561นะฮะคะแนนที่รับตัวปืนเข้ามานะครับอยู่ที่ 18K หรือว่า 18,000 บาท นะครับเจ้าปืนกระบอกนี้ ประหยัดมากๆนะครับนี่ ทีนี้นะครับเดิมๆของตัวปืนเนี่ยมันจะเป็นสต็อกที่เป็นสต็อกไม้นะครับสต็อกไม้ก็คือตัวนี้ อันนี้คือเดิมๆของเขานะครับ G22 นะ เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ก็จะทำเลียนแบบหรือเป็นตัวที่ทำโคลนนิ่งตัว Ruger 10/22 นะครับทำเลียนแบบเลยนะชิ้นส่วนอะไรทุกอย่างเนี่ยใช้กับ Ruger 10/22 ได้นะเช่นกันนะครับชุดแต่งที่กำลังเห็นอยู่นะครับตรงหน้าเนี่ยมันก็คือชุดแต่งของ 10/22 ยี่ห้อกังเนอร์ นะซึ่งราคาชุดแต่งก็ไม่ได้แพงนะครับอยู่ประมาณสัก 3-4,000 โดยประมาณนะครับอยู่ในช่วงนั้น ทีนี้มาดูที่สเปคตัวปืนนะครับแบบคร่าวๆกัน ความยาวลำกล้องนะครับเดิมๆของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 18 นิ้วนะครับตัวนี้ ลำกล้องเนี่ยยาว 18 นิ้วนะครับข้างหน้านี้เป็นท่อนะท่อแต่งสวยงามนะครับท่อหล่อ นะก็จะเป็นท่อที่เสมอกับตัวปลายของลำกล้องเลยไม่มีผลใดๆนะครับกับเรื่องของเสียงไม่มีนะครับ ทางด้านขวาของตัวปืนนะครับ อันนี้ก็เป็น โครงนะครับของตัว G22 Rock Island นะครับ ตัวโครงเนี่ยมันเป็นโครงที่ทำปุ่มหลอกเอาไว้นะครับ กดอะไรไม่ได้นะครับ ปุ่มอันนี้ปุ่มปลดแม็กปกตินะครับ ก็ไม่สามารถที่จะปลดได้นะเป็นปุ่มที่ทำหลอกนะครับขึ้นมา เพื่อความสวยงามนะครับ เหมือนกันนะครับพวกนี้ปรับอะไรไม่ได้เลยนะเป็นปุ่มหลอกนะครับแมกกาซีนเป็นแม็กแต่งนะของตัว Ruger 10/22 นะครับ เจ้าตัวแม็กนี้ จุได้ 25 นัดนะครับแม็กแต่งของตัว M4 ถ้าเผื่อว่าใช้กับชุดนี้จะต้องทำการดัดแปลงโครงนิดนึงนะครับไอ้เจ้าตัวนี้จะต้องทำการ หั่นออกไปนะหรือว่าลบนะครับตัวนี้ปกติมันจะมีสันขึ้นมานะครับใส่กับตัวแมกกาซีนนี้ไม่ได้ จะต้องทำการตัดโครงนี้ออกไป จึงจะทำการใส่ได้ นะ ใส่แล้วก็สวยงามนะครับ เป็นสไตล์ M4 เลยนะครับนะเจ้าตัวปืนนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นราง Picatinny ติด dot นะครับได้ นะติดกล้องเล็งก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะว่าจะใช้อะไร นะครับศูนย์อันนี้ก็เป็นศูนย์เปิดนะแต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับใช้กล้อง Red Dot นะครับของ Vector Optic นะครับ Gen 2 นะตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยเอาไว้ใช้กับตัวลูกซองแต่ผมก็มาติดกับตัว ปืน.22นะครับกระบอกนี้ นะอันนี้ก็เป็น grip นะครับของ น่าจะ Magpul นะตัวนี้นะครับ grip จับ แล้วก็ขาซางนะครับของ.22ปกติ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับตัวปืนนะ น้ำหนักนะครับของตัวปืน นะผมชั่งนะครับเมื่อสักครู่นี้จากตาชั่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.5 กิโลกรัม หนักไหมก็หนักอยู่ นะครับก็หนักอยู่นะ 3.5 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าข้อเสียหนึ่งนะที่ผมเนี่ยเอาปืนกระบอกนี้ไปยิงแล้วนะครับนั่นก็คือในเรื่องของไอ้เจ้าตัวน้ำหนักนี่แหละน้ำหนักมันมากนะครับ 3.5 กิโลกรัมเนี่ยเทียบเท่ากับปืนลูกซองนะครับกระบอกหนึ่งเลย เนี่ยนะครับเทียบเท่ากับตัวเดย่า MK12 นะน้ำหนักเท่ากันเลยนะอันนี้ยิงกระสุนขนาด 12 เกจ ลูกซองนะครับขนาด 12 เกจ ส่วนกระบอกข้างล่างเนี่ย ยิงกระสุนขนาด.22นะฮะ ก็เลยถือว่าเป็นอาจจะเป็นข้อเสียของเขานะครับคือน้ำหนักค่อนข้างมากนะยิงกระสุนก็ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่นะครับ.22นะแต่ก็ยิงเพลินดี นะเพียงแค่ว่าติแค่เรื่องของน้ำหนักนะครับที่มันมากไปนิดหนึ่งนะเมื่อใส่ชุดแต่งต่างๆนะครับเข้าไป กลายเป็นเหมือนกับตัวลูกซองเลยนะ รูปทรงเดียวกันนะครับคล้ายๆกันคล้ายๆกันและหนึ่งข้อเสียนะครับที่ผมดูเนี่ยก็คือเรื่องของตัวแมกกาซีนนะ เดิมๆเนี่ยมันจะให้มานะครับก็คือเป็น10 นัดแม็ก10 นัดนะครับแล้วก็จะมีแม็ก15 นัดแต่ปกติก็คือมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่10 นัด ยิงได้แป๊บเดียวหมดแล้วนะครับจะต้องไปหาเรื่องของแม็กอะไรเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาเองมันก็จะมีนะครับรุ่นที่เป็นตัว M4 แบบนี้นะแล้วก็จะเป็นตัวทรงเหมือนกับกล้วยหอมนะครับก็คือ BX25 เนี่ยนะครับแบบนี้ นะเป็นแม็กเสริมขึ้นมานะครับ25 นัดแต่พอใส่นะครับเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับตัวรูปทรงของตัวปืนเท่าไหร่นะดังนั้นเนี่ยจึงต้องอาจจะหานะครับเป็นแม็กประมาณนี้ขึ้นมานะซึ่งก็หายากนะครับหายากอันนี้ผมได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่าน เจ้าของร้านนะครับร้านหนึ่งนะท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับส่งมอบมาให้ นะเจ้าตัวนี้ไปหาทั่วไปไม่มีนะครับไม่มีอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของร้านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ นะส่งมาให้นะครับเจ้าตัวนี้พอใส่เข้าไปก็เรียบร้อยเลยนะครับสวยงามนะสมส่วนนะครับสมส่วนเลย ดูเผินๆเนี่ยนึกว่าเป็นปืนไรเฟิลชนวนกลางนะครับอันนี้เป็นแม็กของตัวเรย่า ลองใส่เข้าไปนะ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันเลยนะครับนี่ โอเคเลยนะ ออกก่อนนะครับ ทีนี้กลับมาสู่คำถามนะครับว่าถ้าเผื่อว่าบางช่วงจังหวะเนี่ยไปเจอนะครับปืนประมาณเนี้ยผ่านเข้ามาในชีวิตจะสามารถจับเขาไว้ได้หรือเปล่าคำตอบคือจับไว้เลยอย่าคิดมาก นะอย่าคิดมากนะครับ ยิ่งตัวที่ทำเลียนแบบยี่ห้อต่างๆนะครับเหมือนกับตัวเนี้ยนะเป็นปืนจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับทำเลียนแบบปืนจากประเทศสหรัฐอเมริกานะก็คือตัวลูเกอร์ 10/22 ถามว่ามันใช้ด้วยกันได้ไหมเรื่องของอะไรต่างๆใช้ด้วยกันได้หมดนะครับได้หมดคุณภาพเป็นยังไงบ้างผมยิงแล้วก็มีความแม่นยำดีนะถือว่าแม่นยำดีทีเดียวนะครับเพราะว่าลำกล้องเนี่ยกว่าที่จะออกจากโรงงานได้เขาก็มีการปรับจูนมีการปรับเซตค่ามาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่าในเรื่องของความแม่นยำนะปืนที่ราคาถูกมากๆกับปืนที่ราคาแพงเนี่ยถ้าเผื่อว่าเข้าเครื่องจับยิงเป็นแท่นจับยิงเนี่ย กลุ่มเนี่ยไม่แตกต่างกันจะไม่แตกต่างกันเลยในเมื่อกลุ่มไม่แตกต่างกันอะไรก็ใช้ด้วยกันได้นะครับแล้วเราจะไปจ่ายเงินแพงๆเนี่ยทำไม นะจึงเป็นคำตอบนะครับว่าถ้าเจอปืนลักษณะแบบนี้ผ่านเข้ามาจับเอาไว้เลยนะไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ต้องคิดมากเกิดคำถามขึ้นอีกนะครับว่าแล้วถ้าเผื่อว่าจะไปหาล่ะตอนนี้จะหาได้ไหมปืนแบบนี้ นะคำตอบนะครับก็จะตอบว่าก็อาจจะพอหาได้จากคนที่รู้จักกันแล้วก็ใช้ปืนรุ่นนี้อยู่นะครับเพราะผมเข้าใจนะครับว่าตอนที่ไปรับมาช่วงปี 61 เนี่ยไอ้เจ้าตัวปืน Rock Island G22 เนี่ยก็สั่งเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยประมาณนึงทีเดียวก็คือเยอะนะครับเยอะก็อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่อยากจะปล่อยต่อนะครับดังนั้นจุดนี้แหละจึงเป็นจุดที่พอจะหาได้ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะลองดูนะครับ ตัวปืนที่มีคะแนนประหยัดแบบนี้ถ้าเผื่อว่ามีจังหวะมีโอกาสนะครับหมุนเวียนเข้ามาก็คว้าไว้เลย นะโอเคนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ